ใส่นมก๊อบแก๊บนี่เลยครับไม่ได้เอาถุงมานะวันนี้ นี่ค่อยๆลากมาสิ ปลามันสิดูด ตีนฟัง แล้วค่อยๆนั่นๆเห็นว่าปลามันอยู่นั่นนี่มันสิกัดซ่องนี่ซ่องใหญ่ๆนี่ ค่อยๆลากมา นั่นแหละลากมาไปเสร็จแล้วเดี๋ยวมันก็ตามมากัด ดูดเสยเนาะ มีซ่องไหนพุ่งว่วงตีไป เสียดายดิ เนี่ยมาใส่เบ็ดคันตัวนี้ นี่เดือดอ่อนแล้ว ฝน นั่นนะเขาไปมองนั่น อุ้ยปลาโดน้อยปลาโดน้อย ปลาโดน้อยปลาคอ โอ้ปลาคอเว้ย ช่อนนะช่อนนะ กัดแล้วรีบวัดเลยนะเพราะว่า มันตื้น ว่านถุงมาใส่ว่าน มันมีถุงใส่แบบนี้ นี่นะ ช่อนปอกนะครับกัดเจ้าหนอนยางสไปซ์นะครับเห็นไหมหนอน ตีไปพุ่นฟุ้นนั่นละค่อยๆลากมา อย่าลากเร็วด้วย นี่ไหม หนอนยางสไปซ์นะครับ ตัวเล็กแค่ไหนก็ไม่รอดนะกอช้าๆมานะครับ กัดดีมากเลยนะครับ มี เดี๋ยวแปะตะกร้าไว้ให้นะครับหนอนยางสไปซ์ ไข่ซาเบตไปลุ้นกันต่อครับผม ใส่นมก๊อบแก๊บนี่เลยครับไม่ได้เอาถุงมานะวันนี้ เอา กำไว้ <laughs>